ตอนนี้อยู่ที่เมือง Rio Gallegos นะคะ เรามันติดอยู่ที่ขนส่ง คือกว่าที่เราจะต่อรถต่อรถไปชิลีนะคะ เราก็เราต้องมาคือมันจะมีอีกมันจะมีทางไปอ่าทางอีกทางนึง ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็น National Park Torres del Paine ซึ่งสวยงามมากแต่พอดีมันปิด ปิดเพราะหิมะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางมาเมือง Rio Gallegos Rio Gallegos เป็นเมืองหลวงของ อ่า ซานตาครูซ ซึ่ง เป็นเมืองใหญ่ แต่จะบอกว่า นี่นะคะ นี่คือหน้าตาของ Rio Gallegos คือ มันหนาวจับจิตจับขั้วหัวใจ หนาวมันอยู่หนาวมันอยู่ในช่อง freeze หนาวกว่าที่เอลคาลาฟาเต้อีก จากการที่นั่งอยู่ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงขนส่งไม่มีอะไรทำ ก็เลยแวะมานี่ ข้างๆขนส่งคาฟู ว่าจะมาซื้อไส้กรอกให้หมาน้อย เจอหมาจรจัดตัวน้อยๆน่ารักเราไม่อยากเชื่อเลยว่า เขาจะทิ้งหมาน่ารักอย่างนี้ได้อ่ะมันนอนอยู่ที่ขนส่งเดี๋ยวเราจะมาซื้อของ ที่คาฟูฆ่าเวลากันแล้วกันเนาะ